เรียบร้อยยืนบนปลายผ้าครับเมื่อเรียบร้อยยืนบนปลายผ้าครับ ยิงจริงแล้วนะครับกระสุนจริงปืนจริง
ให้มีสมาธิปฏิบัติไปตามคำสั่งเราฟังเสียงนกหวีด
แนวยิงทั้งหมดพร้อม
พร้อม
แนวยิงทั้งหมดตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธชักปืนออกมาดึงสไลด์ดึงสไลด์ค้างสไลด์โชว์ปืน
ดึงสไลด์ 3 ครั้งค้างสไลด์
magazine ไม่ต้องนะครับ magazine ไม่ต้อง
โชว์ปืนโชว์ปืน
10 นัด 5 นัดใช้10
เมื่อเรียบร้อยแนวยิง weapon clear
Weapon clear ปลดสไลด์ปลดสไลด์ปลดสไลด์ลั่นไกเก็บปืนเข้าซองเก็บปืนเข้าซองเลยครับเก็บปืนเข้าซองยังไม่ต้องทำอะไรฟังคำสั่ง
ขั้นตอนแรกนะครับ1 magazine 10 นัดแนวยิงทั้งหมดพร้อม
พร้อม
10 นัดกึ่งบรรจุ
10 นัดกึ่งบรรจุพูดด้วยพูดดังๆเตือนสติตัวเองเปิงบรรจุบรรจุ บรรจุเสร็จแล้วเก็บปืนเข้าซอง
ตอนนี้ท่านพร้อมยิงนะครับพร้อมปฏิบัติในท่า นะครับถ้าพร้อมนะครับปืนอยู่ในระบบคอน2เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการยิงจริงในขั้นตอนแรกระยะ 25 หลายิงต่อเนื่อง โดยท่านอนยิง 5 นัดตามด้วยท่านั่งยิงอีก 5 นัด ระยะเวลา 30 วินาที ลงไปจัดท่าให้เร็วนะครับ
เราฟังเสียงนกหวีด
แนวยิงทั้งหมดพร้อม
พร้อม
เตรียมตัว ระวัง
ปืนเข้าซองเลย ยืนนิ่งๆยืนนิ่ง ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ยังเหลือเวลาเยอะ
หมดเวลาหยุดยิงปืนเข้าซองระวังแนวปืนทุกกรณีนะครับ เมื่อเรียบร้อยแนวยิงปรับแนว
ปรับแนวยิงมาหลังที่กำบังโอเค
ว้าว
magazine มาให้ผมเดี๋ยวก็สั่งตัวอาวุธเดี๋ยวก่อน
อันตรายนะครับ แนวยิงทั้งหมดตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธดึงปืนออกมาปลด magazine มาให้ผม
ปลดแมกกาซีน
ดึงสไลด์ดึงสไลด์ค้างสไลด์โชว์ปืน
ระวังแนวปืน โชว์ปืน
มาฐานมาฐาน
โชว์ปืนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะดูว่าพร้อมเพรียง ถึงจะสั่งในลำดับต่อไปได้แนวยิงทั้งหมด weapon clear
ปลดสไลด์ลั่นไกเก็บปืนเข้าซอง
ต่อไปขั้นตอนที่2 2 magazine magazine ละ
พยายามทวนคำสั่งนกหวีด
5 นัดแนวยิงทั้งหมดพร้อม
พร้อม
5 นัดกึ่งบรรจุ
5 นัดกึ่งบรรจุปืนมา magazine มา ครับผม โอเค
ปฏิบัติได้ดีเยี่ยมครับขนาดผลัดแรกไม่มีตัวอย่างนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ 2 เคลื่อนที่จากระยะ 25 หลา ไปยืนยิงหลังแนวกำบัง ด้วยมือข้างที่ถนัด 5 นัด reload เปลี่ยนมือเป็นมือข้างที่ไม่ถนัดอีก 5 นัด ระยะเวลา 30 วินาที พยายามบริหารเวลานะครับ ฝึกยิงให้ทันเวลา แนวยิงทั้งหมดพร้อม
พร้อม
เตรียมตัว ระวัง
ไป คุณก็ซองเลยโอเค
หมดเวลาหยุดยิงเรียบร้อยปืนเข้าซอง
จังหวะเราดีแล้วเยี่ยมถือว่ายิงได้ดีจังหวะอย่างนี้เลยเก็บ
มีช่องไหนไม่เรียบร้อยไหมครับช่อง 7ช่อง
นิ่งๆอย่างนี้
7 ช่องเดียวนะครับ ช่องอื่นมือไขว้หลังครับถอยลงมาระวังแนวปืน ช่อง 7 พร้อม เตรียมตัว ระวัง โอเคปืนใส่ซองครับ แนวยิงทั้งหมดปรับแนว
แนว กลับไปยืนนู่น
ตามเช่นเคยครับ เรียบร้อยแนวยิงทั้งหมดตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธตรวจแมกกาซีนไหมผม ดึงสไลด์ค้างสไลด์โชว์ปืน
ช็อตต่อไปดูเป็นตัวอย่างนะครับจะได้รวดเร็วชัดเจนนะครับ
เดี๋ยวดึงสไลด์ไว้ค้างสไลด์ไว้โชว์ปืนให้ผมโชว์ปืนมาให้ผมดูโอเคอย่าเพิ่ง
เรียบร้อย Weapon clear
ลดสไลด์ลั่นไกเก็บปืนเข้าซอง
ต่อไปขั้นตอนที่ 3 1 แมกกาซีน 10 นัดแนวยิงทั้งหมดพร้อม
step เราได้ปืนเราได้ การพร้อม
10 นัดกึ่งบรรจุ
10 นัดกึ่งบรรจุแมกกาซีน10 นัดกึ่งบรรจุเสร็จแล้วเข้าปืนเข้าซอง
ค่อนข้างรวดเร็วนะครับชัดเจนปลอดภัย
ใกล้ๆนะไปใกล้ๆนะแล้วก็ step เรามั่นคงแล้วเป๊ะ
ต่อไปขั้นตอนที่ 3 เคลื่อนที่จากระยะ
ไม่มีอะไรน่าห่วง
20 หลา ไปที่ระยะ 10 หลา เดินยิง 5 นัดตามด้วยนั่งยิงหลังที่กำบังอีก 5 นัด ระยะเวลา 15 วินาที 15 วินาทีแนวยิงทั้งหมดพร้อม
พร้อม
เตรียมตัว ระวัง
สุดยอดไอ้หนู
หมดเวลาหยุดยิงปืนเข้าซอง
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเราสุดยอด
มีช่องไหนไม่เรียบร้อยไหมครับ
นะเนี่ยถูกต้องแล้ว
เรียบร้อยหมดทุกช่อง
นี่แหละชีวิตจริง
แนวยิงทั้งหมดปรับแนว
ปรับแนว
เรียบร้อยแนวยิงตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธ magazine เก็บใส่ซอง magazine เก็บซอง magazine เก็บใส่ซอง magazine ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดึงสไลด์ดึงค้างสไลด์โชว์ปืน
ปืนโชว์ปืนโชว์ช่อง8ครับปืนโชว์
สุดยอด
ตั้งใจฟังครับมีสตินะครับเรียบร้อย weapon clear
ต้นเพียงลดสไลด์ลดสไลด์ลั่นไกเก็บปืนเข้าซอง
ต่อไปขั้นตอนสุดท้าย1 magazine 5 นัดแนวยิงทั้งหมดพร้อม
พร้อม
5 นัดกึ่งบรรจุ
5 นัดกึ่งบรรจุจัดการไปแปะเก็บปืนเข้าซอง มาวัดดูตัวเราว่า
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเคลื่อนที่จากระยะ 10 หลาไปที่ระยะ 7 หลา
5นัด ที่หัวเนี่ยเราจะโดนไหม เราอย่าไปซีเรียสว่าผ่านไม่ผ่านยังไงไม่สนใจ
ยิงเฉพาะหัว
เอาดูใจตัวเองดูความสามารถตัวเอง
5 นัด 5 วินาทีเคลื่อนที่ให้เร็วนะครับ
ปั้นเอาจังหวะเราถูกต้องหมดแล้วการจับปืน
ไปที่ 7 หลาไม่ควรเกินเสี้ยววินาทีนะครับ1วินาที5 นัด 5 วินาทีแนวยิงทั้งหมดพร้อม
พร้อม
เตรียมตัว ระวัง หมดเวลาหยุดยิงมีช่องไหนไม่เรียบร้อยไหมครับ แนวยิงตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธ ตรวจ magazine ตรวจ magazine
แมกกาซีนโชว์ปืนโชว์
ดึงสไลด์ดึงสไลด์ค้างสไลด์โชว์ปืนโชว์ magazine ด้วย magazine โชว์ นี่คือความภาคภูมิใจของเรา ใครจะว่ายังไงคือเราต้องเคารพตัวเองให้ความสำคัญ
ปืนโชว์ก่อนครับ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน เพื่อนยังช้าอยู่ แนวยิง weapon clear
เก็บ magazine
เก็บ magazine ก่อนครับปืนท่าเดิม
ต่อไปก็ใช้ว่าลดสไลด์ลดสไลด์ลั่นไกเก็บปืนเข้าซอง
จดจำนะครับ เก็บปืน
สุดยอด